สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS จะมาสอนวิธีการตั้งเครื่องพิมพ์ BIXOLON รุ่น SPR210 กับโปรแกรม POSPOS นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับทำการเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เราจะต้องทำการไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่บลูทูธครับแล้วค่อยดูแล้วกันนะช้าๆนะครับนะมองหาหมายเลขรู้สึกมันเด้งมาให้อัตโนมัติถ้ามันเด้งนี้ก็โอเค ถ้ามันไม่เด้งก็มองหาหมายเลขนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขพิมพ์เข้าไปเป็น 04 ตัวครับ กด pair เลย ก็ถ้ามันยังไม่ connect กด connect ครับ connect แล้วนะครับ ถ้ามันไม่สามารถ connect ได้ให้ลองปิดโดยการกดค้าง แล้วก็เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีมันจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับ ในช่วงการเชื่อมต่อครั้งแรกก็ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็ลองกดอันนั้นนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรม POS ขึ้นมานะครับ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์นะครับทำการเลือกรุ่นนะครับ BIXOLON นะครับ กด Search นะครับทำการ add device ก่อนนะครับจากนั้นก็ทำการเลือกรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่เราแนะนำเลยนะครับ เป็น SPPR 210 นะครับ ก็กดตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ ตรงนี้ครับ กดเปิด device นะครับ กด open ครับ เจอรุ่นนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ จะมีคำว่า open result success แปลว่าพร้อมใช้งานนะครับ ให้กด back เข้าไปครับ กดเข้าไปที่หน้าแรกครับ ก็ผมจะทำการลองพิมพ์ให้ดูนะครับ อันนี้ผมตั้งการพิมพ์เป็นพิมพ์อัตโนมัตินะครับ จุดเด่นเครื่องนี้ก็คือว่าเป็นบลูทูธที่เขาเรียกว่ารองรับ Apple MFI ซึ่งมันจะทำให้การพิมพ์ผ่านบลูทูธค่อนข้างจะไวแล้วก็รวดเร็วนะครับ จะกดซ้ำดูนะครับ พอมันปริ้นเนี่ยมันจะปลื้ดออกมาเลยนะครับ ถือว่าเร็วเลยนะครับ ดูคุณภาพใบเสร็จนะครับ อันนี้ ความคมชัดเราสามารถปรับแต่งได้นะครับในกรณีที่เราต้องการพิมพ์สำเนาด้วยนะเราสามารถทำได้นะครับในการไปตั้งค่านะครับ แล้วก็มองหาเมนูที่ชื่อว่า receive copy ครับ ตอนนี้เป็น no อยู่ ก็สมมติเอา copy 1 แผ่นแล้วกันนะครับจากนั้นก็กด อันนี้จะพิมพ์ให้หมด 2 แผ่นนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีระบบตัดกระดาษนะครับ BIXOLON ก็จะมีรุ่นที่มีระบบตัดกระดาษเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะได้ 2 แผ่น แผ่นต้นฉบับนะครับ กับแผ่นที่เป็นสำเนานะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้กันนะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับ หรือสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ